ครับ ตอนนี้ จะ สาธิตเรื่องการป้องกันตัวท่าพื้นฐานเบสิกนะครับ เริ่มจากการ ถูกจับข้อมือนะแล้วการปลดล็อกจากข้อมือ นะ ถ้าจับข้อมือมา ถ้าการที่เราถูกจับข้อมือนะครับ เราต้องเล็งหาจุดอ่อนก่อนนะจุดอ่อนฝั่งนู้นเอามือ ออกก่อน ถ้าถูก จับที่ข้อมือนะ เราสามารถปลดออกได้นะครับ เราหาจุดอ่อนที่อ่อนแอที่สุดของกำมือนี่คืออยู่ตรงไหน ก็คืออยู่ที่รอยต่อระหว่างนิ้วมือทั้งสองนะครับถ้าเกิดเราจะ สวนนะจะดึงออกสวน นะครับเขาก็ยิ่งจะเพิ่ม นะแรงจับ นะครับ ทีนี้วิธียังไงที่จะ ปลดล็อก จากการถูกจับข้อมือได้นะครับ ก็ต้องใช้จังหวะเดียวนะทำทีเดียวครั้งเดียว นะครับในการที่จะ ปลดล็อกออกนะ ก็คือการ ดึงออกมาทางด้านที่อ่อนแอที่สุด นะครับของข้อมือเขา นะครับ ของมือที่เขากำอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดเรายื้อเขาก็ต้องยิ่งเพิ่มแรงหรืออาจจะเพิ่มเป็นสองมือด้วยอันนั้นมันก็ยิ่งทำให้การปลดล็อกยากขึ้น ดังนั้นเราต้อง ฝึกและก็ ทำให้ถูกวิธีนะ อันดับแรกนะครับให้ดูว่าข้อมือเขาจับมาฝั่งไหน นะแล้วออกไปตรงช่องที่อ่อนแอที่สุดของเขา นะในที่นี้ก็คือตรงบริเวณนี้เวลาดึงออกก็ต้องดึงออกตรงฝั่งนี้นะครับ แต่ในการที่จะดึงออกเลยอย่างเดียวมันก็ยากนะถ้าเกิดอย่างผู้หญิงอ่อนแอกว่าแล้วคนจับเป็นผู้ชายแข็งแรงกว่า นะครับมันก็ยากนะมันต้องใช้หลัก กลศาสตร์คานดีดคานงัด นะในการใช้ร่างกายของเรา ช่วยนะ ทางนี้ก็คือใช้วิธีการ กระตุก นะกระตุกโดยหัวไหล่ นะครับกระตุกโดยหัวไหล่ นะข้อศอกชิดลำตัวแล้ว ยก นะยกข้อมือขึ้นถ้าเรายกแต่มือเฉยๆแรงมันอาจจะน้อยกว่า นะครับดังนั้นใช้หัวไหล่ในการเกร็งหัวไหล่นะครับและกระตุก แขนพับเข้ามานะพับเข้ามาหาลำตัว ศอกชิดติด ลำตัวไว้เลยนะครับ ชิดติดลำตัว มันจะช่วยเพิ่มแรงในการกระตุกออก ฝั่งนู้นมั่ง นะครับเช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็ออกไปทางนี้ ออกไปทางด้านที่อ่อนแอที่สุด นะครับพับติด นะ นี่คือท่าแรกนะในการดึงออก นะครับปลดล็อกออกจากการถูกจับข้อมือ นะ ท่าหนึ่งนะครับ ท่าแรกในการปลดล็อกธรรมดานะ ท่าที่สอง นะครับ อันนี้เราไม่แค่ปลดล็อกธรรมดาและเราปลดล็อกที่จะต่อสู้ด้วย นะครับ นะ ท่านี้ นะใช้วิธีการ แต่ว่าต้องใช้ร่างกายที่แข็งแรงพอๆกันนะครับเราถึงจะสามารถทำได้ นะท่านี้จะทำให้ เป็นการล็อกเขาไปในตัวด้วยเมื่อเขาจับและล็อก นะ เราสามารถที่จะ ล็อกเขานะแล้วก็ทำให้เขาคว่ำหน้าลงมาได้สามารถควบคุมเขาได้ นะครับ จับใหม่ ช้าๆนะ วิธีการแรกก็คือ หันมือนะ แบมือเข้าหาตัวเรา นะอีกมือหนึ่งประกบอีกมือหนึ่ง มือจากที่หันมาเนี่ยไปประกบกับข้อมือเขา เหตุผลที่เราจับมือเขาเพื่อไม่ให้มือเขาหลุดแล้ว ล็อกไปในตัวนะแล้วมือเราก็ไป แตะล็อกไม่ใช่ไปกำนะไปแตะล็อกเกี่ยวนะครับเกี่ยวไว้ แล้วก็กด นะพร้อมทำสามเหลี่ยม นะกดลงถ้าเขายังไม่ลงก็ลากไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะลง นะครับ นี่คือท่าที่สองอีกช้าๆอีกข้างนึงอีกครั้งหนึ่ง หมุนมานะครับเหมือนเอามือฝ่ามือมาส่องหน้า นะครับ มือซ้ายช่วยแตะมือขวา หมุนไปจับ นะแล้วถอยหลังกดลง ย่อตัวพร้อมกดลง ไม่ใช่กดลงอย่างนี้นะกดลงนี้ไม่หนักเราต้องย่อตัวเราด้วย นะครับ นี่คือท่าที่สอง นะ ทีหนึ่ง ท่าที่สาม นะ ท่าที่สามเป็นท่าปลดล็อกเกือบจะ เหมือนท่าแรกก็คือออกไปทางท่า ออกไปทางด้านที่อ่อนแอแต่เพื่อเป็นการเปิด นะเปิดช่องว่างตรงฝ่ามือเขาเพื่อที่เราจะเอามือเราไปจับ นะครับ ไปจับ นะ เสร็จแล้ว ดันให้ข้อมือเขาหักนี่ให้ข้อมือเขาตั้งฉากนะดันจับแล้วล็อกไว้ เช่นเดียวกันย่อตัวพร้อมดึงลง นะครับ นะ แบออกเพื่อหาช่องว่าง แล้วจับ นะครับจับบริเวณซอกนะเพื่อที่จะกุมเหมือนที่อาจารย์เคยให้สอน เหมือนที่อาจารย์เคยสอนว่าเวลาจับ นะครับจับ ในอุ้งมือนี้เอานิ้ว ป้องเพื่อให้หักข้อมือ นะ ฉะนั้น เหมือนกันคือ แบมือนะจากถูกจับ ผายมือออกเพื่อเกิดช่องว่างมือซ้ายจับ หัวแม่มืออยู่ที่หลังมือเขา นะครับและใช้ ส่วนของแขนเนี่ยเป็นตัวดัน นะครับดันให้ข้อมือเขาพับ นะครับแล้วนิ้วเนี่ยมาล็อก พร้อมจับล็อก ทั้งสองมือ นะพร้อมถอยลง นะครับ นะแบมือออกนะครับอย่างนี้ไม่ได้แบมืออย่างนี้ฟึบ จับล็อก นะดันเพื่อให้มือเขาตั้งฉากและกุม ลงนะครับ ทีหนึ่ง งับปุ๊บ นะ ต้องทำเร็วแล้วต้องฝึกนะครับ อีกท่าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะ ที่อาจารย์บุรัตน์จะแนะนำอยู่บ่อยๆนะครับ
ถ้าเขาพุ่งมา สมมติว่าเข้ามือมา จากพุ่งแล้วกันนะมันจะดูง่าย เรากันนะครับ กันด้วยมือนี้นะครับตัวนี้พลิกเบียงเลยนะหลบด้วยการหลบสำคัญกับเพื่อนนะครับหลบกับพ่วง อันนี้มาเสริมแต่ทำพร้อมกันนะครับเสริมสับเปี้ยงเลย คราวนี้ถามว่าเวลาเขาจับสูงทำได้ไหม ได้เหมือนกันครับแต่ว่า มันก็จะดูค่อยๆเราจะเล่นตามระดับของการทำร้ายมากกว่า ถ้าเขามาต่ำกว่าลิ้นปี่ท่านี้จะโอเค แต่ถ้าสูงกว่าสมมติว่านะครับ จับที่ไหล่ ครับเราจะเป็นอย่างนี้ก็มาก แล้วเราต้องพยายามฉีกออกนะครับไปอยู่ด้านหลังเขาไว้ ในขณะที่ตรงนี้ ฉากกับตรงนี้ตรงนี้ก็ฉากกับตรงนี้ แต่ยิ่งฉากอย่างเงี้ย นิดเดียวเนี่ยเพราะเลย